สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะ หรือท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมเอออาร์ตคุงคนเดิม เอ้ยมันท่าอะไรวะอ่าเนื่องจากตอนนี้เอออยู่ในเกม Team Fortress นะครับผม อยู่ในด่านวิวภารกิจชิงกระเป๋านะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานเลยนะครับผมไปจัดหนักแต่เต็มหน่อยวันนี้สิบหกนาที เออ นี่เป็นไป ปึ๊ดเอ้าเฮ้ยเซฟไม่โดน ปึ๊ดเอ้าไอ้เหี้ยไม่โดนอีกแก เฮ้ย เสียงรถไฟมา เอชอต เอชอต เอชอตคำเดียว พูดคำเดียว เอออย่าฆ่ากู ผมไม่เก่งครับ ไปเลย เออ ไอ้โง่ อ่าอ่ะกูตายไป อ๋อหนึ่งรอบมั้ง กูเปลี่ยนฝั่ง เออ ผมอาจจะเล่น เออ กุ๊กกุ๊กหน่อยนะครับผม เล่นไม่เป็นนะครับ อืม อืม บ๊ายบาย จะจะโอ้ยยิงไม่รู้ อุ้ย เฮฟวี่มันโง่เว้ย มันโง่จิมจิมเลย เซนที อ๋อแล้วก็มาเนียนนะ โอ้ยขังขังขัง ปืนผมแม่งแรงมากเลยครับ ยิงโดนหัวนี่ ลดทีละนิดหน่อยนะครับ ใครไม่มีปืนนี้ไปหาซื้อได้นะครับ ไม่กี่บาทเอง สามสิบหกหรือสิบแปดบาท ถ้าจำไม่ผิด ราคาประมาณนี้ หรือเปล่านะครับ กูจะไปตุยตูดเฮฟวี่ให้ดู มึงมากูให้หมด อืม อ้าว กูทิมไม่โดน โดน ไอ้เหี้ย ผมเนี่ยเป็น เออ อะไรวะ ลืมไป อะไรวะ เลกา เลกาอะไรวะ เออ อะไรวะ คอก เออ คอกแอน ไม่รู้ อ่านไม่ถูก ช่างมันเถอะ พูดง่ายๆ กูกาก อืม โดนไปหนึ่งนัด โดนไปหนึ่งดอก โอ้ย กระตุก ไม่เก่งเลย โอ้ย อือหือ ทนไม่ไหวละ ทนไม่ไหวแล้ว อย่ามึงรู้เลย เรียนเป็นสเกลกูเป็นวะ มา ช่วงนี้กำลังแบบเอออ่อนแออยู่ <laughs> เนื่องจากว่าผมมันไม่ค่อยเก่งนะครับ เฮ้ย กูเปลี่ยนปืนผิดปะวะ เออถูกละ โอเคครับลุยอย่างเดียว กระตุกกระช่างแม่ง กระตุกก็อย่าว่ากันนะ คอมมันกลากจอ ตอนนี้ช่วงปิดเทอมด้วย ลืมไปเลย อาจจะอัดคลิปประมาณสัก เออห้าคลิปได้ หรือประมาณสิบคลิปได้นะครับ กระเป๋าเอากระเป๋าอยู่นี่นี่ค่ะ อืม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 ล่วงไปซะ เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้หมาอืมอืม อืมอืมเฮ้ยไอ้เหี้ยอย่ายิงกู กูตายเลย มันเหลือสี่แต่แม่งเสือกไม่ตาย เออสปาย อืม เออ ไม่รู้จะเล่นเป็นตัวอะไรดี ช่วงนี้ อารมณ์เสีย <laughs> อารมณ์เสียจริงๆแหละ เล่นอย่างนี้ มึงแข็ง อืมอัดคลิปแม่งสักแหลกด้วย ไม่มีอารมณ์จะเล่น อืมไปหา โอ้ยอย่าฆ่ากู โอ้ยโอ้โหค้างไอ้ห่า แต่รู้ฆ่ามันได้ฆ่ามันได้หนึ่งตัว แต่ไม่น่าจะค้างเลยสิง โอ้ย <laughs> ดูเขาทำท่า แม่งเป็นสเต็ปเว้ย ตายค้าง เดี๋ยวเล่นบ้างดีกว่าสเต็ปมันอ่ะเนี่ยกระโดดเออ ได้สเต็ปใหม่เว้ยอ๋อกระโดดติดนี่นี่นี่ นี่นี่ หล่อเลยกู กูสาดับไฟให้มัน สปายอันน่ะสปาย อืม เกมแตกไปมึง อืมเก็บจอหน้ากันแล้ว ช่วงนี้ขี้กาก อืมปาน้ำเยอะใส่นิด โอ้โหโอ้โห เสร็จกูครับอือหือ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเอ้ย เฮ้ อืมไปมึงไปโอ้ค้างมาให้หมดเลยครับให้หมดเลยสเต็ปกำลังโหดแล้วก็ค้างบ่อยด้วย อืมเอ้ยสปาย สปาย สปายสปายเอ้ยสปายวิ่งโคตรเร็วอ่ะเมื่อกี้ใครเห็นมั่งครับ ผมนี่งงเลยคิดว่าสเกลของแท้เลย ที่ไหนได้สปายมันวิ่งโคตรไวเลยอ้าวกูหล่อเว้ย กูหล่อ ดู โอ้ ด่านต่อไปหรือด่านอ่าอ้าวกูได้อยู่ฝั่งนี้กูย้ายฝั่ง <laughs> กูไม่อยู่ฝั่งนี้ ไปครับ ฝั่งนั้นแปลปลายเป็นเพื่อนเรานะครับเป็นตัวอะไรวะ น่าจะเป็น heavy เออใช่ heavy ปลึดน้ำเยี่ยวไปแดกไม่ใช่น้ำนม เฮ้ยสันที่วางไหมไม่วางครับเสร็จกูนะครับอ้าวเพื่อนมันเสือกแย่ง เอิงไปเลย กูไม่ง้อ กูอยู่ตรงนี้ก็ได้ นี่หล่อเลยนี่หล่อเลย นี่ทำไมเราหล่อโอ้ยมันมาไงวะ มันมาไงวะ เอออย่าฆ่ากู อย่าฆ่ากูกูขอร้องเอ้ย เอ้ย เอ้ยเออใครก็ได้ฆ่ามันที เออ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 ตายซะอืม อืม อืมไปเลยเพื่อนกูไปเลย เหลือเก้านาทีเว้ยอ้าวฉันที่ใครบอกกูดิ นี่มึง spy เหรอ spy เหรออุ้ย โอ้โหมันไล่ตามติดติดเลยเจอ step ใหม่กูนี่นี่นี่มึงมากูให้หมดเลยเนี่ย นี่เจอ step ใหม่กูนี่เป็นไงหลบกระสุนอุ้ยอุ้ยตัวตัวนี้มันกูไปแล้ว นี่กูหล่อเว้ยกูหล่อนี่กูโชว์เลยเดี๋ยวกูหล่อเนี่ยเอาดิกูหล่อเว้ย เย้เคอ้าวโอ้โหมึงยังตามมาอีกเอ้ยไปแล้วครับพี่ครับ คือผมไม่อยู่แล้ว <laughs> เออ เจอ step ใหม่กูอืมมึงจะทำอะไร heavy กูหืมมึงเล่น step นี้ใช่ไหมกูก็เล่น step นี้ให้มึง เฮ้ยเมื่อกี้ใครแทงกูวะมึงมามึงมากูให้หมดนี่กูให้หมดนี่กูกระทะเลยฟาดเลยนี่นี่นี่มึงเอาไงกู มึงเอาไงกูหืมหืมไอ้ควายฆ่าตัวตายหืมมึงกูขึ้นเว้ย อืมขึ้นของเว้ย มากูขึ้นของแล้ว <laughs> กูขึ้นของแล้ว <laughs> สามเจ็ดนาทีสุดท้ายกูต้องเกมให้ชนะ หืมมึงจะเอาไงกูหืม หืมเดี๋ยวเจอ step ใหม่กูเดโมแม็กก็ฆ่ากูไม่ได้ อืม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 มึงจะเอาไงกูหืมหืมอืมเอ้ยเจออย่างงี้เอาเอาเอ้ย หืมกูขึ้นของกูขึ้นของนะเว้ยมึงอย่ามายุ่งกูเล่นของมาหืมหืมหืมไอ้เนี่ยกูให้หมดเลยเนี่ยไอ้ เอาเอาไงกูเออมึงจองร้านจองเวรกูเหรอ อื <laughs> ว่าแล้วกู อืมไอ้ spy มึงจะไอ้กูหืม มึงตายซะ เฮฟวี่เอ้ยกระโดดไม่ขึ้นอือหือกูให้มึงหมดเลยเออรถไฟอืมกูไม่กลัว มึงอย่าตามกูมาดิเอออืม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 มึงไปไกลๆส้นตีนกู หกนาทีสุดท้าย กูว่าข้างวะ เล่นเพลินเลยครับอ้าวเกมจบอย่างสวยสิครับ <laughs> บ้าข้าง เออ จากกูอืมได้ไง บ้าเลยกู บ้าขนาดหนัก <laughs> ใครดูว่าคลิปนี้แม่งเออน่าจะคนดูเยอะนะถ้าผมโพสเลยลงในกลุ่ม Team Fortress Thailand อะ บ้าขนาดหนักเอาใหม่เว้ยกูของขึ้นอีกแล้วมึงจะเอาหืมหืม spy เหรอหืมกูให้หมดเลยกูไม่สนเนี่ยคนเนี่ยกูให้หมดหืมหืมกูให้หมดหืมนี่กูให้เลยเซนที่เซนทงเซนที่เนี่ย มาให้หมดนะกูไม่กลัว มาได้ครับแต่มาอย่ามาเยอะนะครับ อืมมาให้หมดเลยไม่กลัวครับอยากฆ่ามึงเลย อย่าดักฆ่ามึงเลย คุณว่าผมรอดไหมครับ ถ้ารอดให้สิบบาทครับรอดครับ อืมมากูกูให้หมดเลยครับนี่มึง spy เหรออืมโอ้ย ยี่สลัดอ้าว อ้าวกูคิดว่าไพโรไม่ตาย ที่ไหนได้ เหลือขี้เหรอ ปืนแม่งแรงว่ะอยากได้มันคือปืนอีหยังวะ เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ เจอพลังบ้าคลั่งไงฮะ ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวข้าไปเอา ภารกิจชิงกระเป๋าอันเออกระเป๋าอันที่สองเอง ไหนอยู่ไหนเอกสารนะอืมอืมเอาไงกูอืมอืมกูให้หมดแล้วกูไม่กลัว กูไม่กลัวกูไม่กลัวเป็นไงเป็นไงกูหลบแบบดิจิตอลเป็นไง อืมเข้าใจทำได้เปล่ามึงทำได้เปล่า อืมเดี๋ยวมึงรู้เลยเดี๋ยวมึงรู้เลย อืมเอาไงเนี่ยสเกลเนี่ยมึงเอาไงหืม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 เอาไง กูให้มึงหมดเลยสองลุมหนึ่ง เอาฉันที่พังอีกแล้ว มึงอะ spy ใช่ไหมอืมอืม อืมกูให้มึงหมดเลยกูไม่กลัว อืมอืมเอ๊ะมัน spy ป่าวะไอ้นั่นอ่ะ อ่าเราได้แล้วครับเราจะ เราไม่รู้เราจะปิดเกมวันนั้นครับ เย้ แล้วเหลือสี่นาทีสุดท้ายครับ แหม มาเริ่มบ้าพลังบ้าข้างเกิดอีกแล้วนะครับ มากูให้มึงหมดเลยครับกูไม่กลัวครับ มึงทำให้กูถูกรถเออรถชนตายเนี่ยอืมมึงมามึงมานี่กูหลบแบบดิจิตอลนี่มึงสู้กูได้เปล่าหือ อืมกูให้มึงเลยครับ อืมอืมจะไงหืมเมื่อกี้มึงโชว์อะไรอืมอืมอืมไอ้สัสอืมพูดคำเดียวเอ้ยกูพูดคำเดียว อืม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 ร่วงเลยกูไอ้ห่า เอ้ยกูลืมสเต็ปไปเว้ย อ๋อเฮ้ย <laughs> นี่มันลืมมันเลยกระเป๋าเปล่าวะมันเมาเปล่าวะ มันเมาขาวเปล่าวะ เดี๋ยวเขาโหดเลยเว้ยคนเนี้ย เขาโหดเลยเว้ยเดี๋ยวยุ่งแล้ว เออสามทีแล้วกูไม่ยอมให้มันเอากระเป๋ากูไปได้อืม เออใช่เปล่าวะอืม อืมไม่น่าไว้ใจ อืม spy โผล่มาเอออืม spy ของแท้ห่าเอ้ย อือกูทนไม่ไหวแล้ว อืมจะเอากู กูให้มึงหมดเลยให้เลยสองรุมหนึ่งอ่ะเอาเด ว่าเลยเนี่ยสองรุมอ้าวมึงเล่นเซนที่ใช่ไหมได้กูจัดให้ นี่กูให้หมดเลยเนี่ยมึงมาล็อกล็อกเก็ตจงล็อกเก็ตจัมเนี่ยกูให้หมดเลย โอ้โหหลบเซนที่แบบดิจิตอลนะ อืมอืมอืม อืมโอ้ยมันยังมองไม่เห็นเรา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับตอนนี้คนนี้เขาโง่แล้วโง่ขนาดหนักเลยนะอือหือ บ๊ายบายเอ้ย เออบ๊ายบายครับบ๊ายบายเออตายเลย โดนมันเป่าทีเดียวร่วง ว้าวเหลือสองนาทีได้กูต้องปิดเกมให้ได้ เอามากูต้องปิดเกมให้ได้แหละวันนี้ มาไม่ปิดไม่เลิกนะครับ ติ๊กแมปเว้ย เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไป ต้องจบคลิปนี้ก่อน อืมอืมปลอมเป็นเหรอปลอมเป็นกูเหรอกูไม่สู้เว้ย มึงเข้าใจไหมว่ากูไม่สู้แต่เนี่ยกูสู้ เออฮ่าฮ่าฮ่าไอ้กลาง ไอ้กลาง ไอ้กลาง กูบ๊ายบายวู้ก็ปิดได้แล้ว เฮ้ยอืมบ๊ายบายเด้อก็ปิดเกมเหมือนเดิมครับแล้วปิดเกมแล้วนะครับ ก่อนปิดเกมนะครับเราต้องเออฉลองสะพายมันหน่อยนะครับ ไปบ๊ายบายครับอู้ พลังบ้าคลั่งเว้ย เย้ในที่สุดแล้วก็ปิดเกมได้ <laughs> เว้ย อ่าลืมไปเลยนะครับ ก่อนที่เราจะปิดกันนะครับ เออยังไงล่ะ ถ้าหากชอบเออคลิปบางคลิปก็อย่าลืมกดเออ subscribe นะครับ ถ้ามีอะไรก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย